สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้มาปลูกต้นไม้ฟอกอากาศกันนะคะ เวลานี้ช่วงนี้ก็พี่นิดอยู่บ้านพาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นลิ้นมังกรเงินนะคะเขาสามารถอยู่ได้ทั้งในดินและในน้ำนะคะ เราจะปลูกต้น ลิ้นมังกรกันนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปตกแต่งในอาคารบ้านเรือนได้นะคะ ตัวนี้ก็คือ เป็นกระถางแบบนี้นะคะ แบบนี้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะ แกะออกมาจากกระถางนะคะนำออกมาจากกระถางก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือลิ้นมังกรนะคะ สามารถ ตัดนะคะ ตัดแบ่ง ตัดแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแยกปลูกได้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดได้เลย ก็คือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปลูก ในดิน สามารถปลูกในดินได้นะคะ ดินที่ใช้ ก็จะเป็น ดินร่วนนะคะ ไม้ตระกูลลิ้นมังกรสามารถอยู่ได้ในทุกสภาพดินนะคะ ดินที่ซื้อตามท้องตลาดเราก็มาหมัก เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนที่จะรองกระถางนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้เป็น มะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้ มะพร้าวสับ นะคะ รองลงไปที่ก้นกระถางก่อนนะคะ พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำดินร่วนเมื่อกี้นะคะ ดินเมื่อกี้ใส่ลงไป การปลูกลิ้นมังกรนะคะ เพื่อนๆมีที่บ้านก็สามารถแยกขยายได้เลยนะคะ ไม้ตระกูลนี้เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศนะคะ การดูแลก็ไม่ยากเลี้ยงดูง่ายนะคะ อันนี้ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ย ตัวนี้ใช้ได้ดีนะคะ หากใครไม่มีตัวชีวภาพฮอร์โมนชีวภาพเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ต้นไม้จะงามสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ใช้ตัวนี้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ พอใส่ตัวนี้เสร็จเราก็ เมื่อกี้ที่เราเฉือนเอาไว้นะคะ เราก็นำลงไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ใครจะใช้เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าอยากให้ต้นไม้มีฟอร์มที่สวยเลย เราก็จะใส่คู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ดินยังน้อยไปเราก็เติม ดูให้สวยงามนะคะ การปลูกต้นไม้ไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ เพื่อนๆ เห็นว่าสวยงามก็ปลูกลงไปเลยนะคะประมาณนี้นะคะ ปลูกเสร็จเราก็ สามารถนำไปตกแต่งที่บ้านเราได้เลยนะคะ จะวางไว้ในบ้านก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มีหินเราก็นำหินมาโรยนะคะ ใส่หินลงไป หินก็โรยด้านบนแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำ มารดนะคะ รดน้ำให้เขาด้วยนะคะ ก็รดน้ำลงไป รดน้ำให้ชุ่มเลยตัวนี้ ถ้าวางไว้ในอาคารบ้านเรือนตัวนี้ก็รดน้ำ สัปดาห์ละครั้งก็พอนะคะ ตัวนี้ถ้าอยู่ในอาคารบ้านเรือนก็ให้รดสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอนะคะสำหรับการรดน้ำนะคะ ก็มาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะ อีกหนึ่งวิธี ใส่ในน้ำนะคะ เราจะใส่แจกัน ในน้ำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถอยู่ได้ทั้งในดินและในน้ำนะคะ อันนี้เราก็สามารถนำต้นแบบนี้มาใส่ในน้ำได้นะคะ ลักษณะนี้ก็คือมีแก้วแบบนี้นะคะ ก็นำตัวนี้ ใส่ลงไปนะคะ แช่ในน้ำได้เขาสามารถแช่อยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะสำหรับ ต้นลิ้นมังกรไม้ฟอกอากาศนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปในแจกันนะคะ หาแจกันแบบนี้ สวมลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็สะดวกนะคะในการที่จะไปตกแต่งนะคะ ก็ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะคะ เราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำลงไปในแจกันเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ สะดวกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นแก้วพลาสติก แบบนี้สวมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำได้ โดยสะดวกนะคะ ก็ได้แล้วตัวนี้เป็น ลิ้นมังกรเงินนะคะ ปลูกเสร็จแล้วสามารถนำไปตกแต่งในอาคารบ้านเรือนเราได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีนะคะ ไซส์6นิ้ว นะคะ หน้าร้านของพี่นิดก็จะขายกันอยู่ที่ตัวนี้ราคาตอนนี้ก็120 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ก็คือลิ้นมังกรเงินนะคะ อันนี้เขามีลูกมีหน่อเกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็สามารถแยกเขาออกมาได้นะคะ แยกทำแบบเมื่อกี้นะคะ แบบพี่นิดทำเมื่อกี้นะคะ ก็เสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้ว ลิ้นมังกรไม้ฟอกอากาศนะคะ ช่วงนี้ก็ มาปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนานาพันธุ์ไม้ บายนิตยานะคะ ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ